สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2021 นะครับ วันนี้นั้นเราจะมาวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion กันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาดูก่อนว่าตัวของระบบ Fusion นั้น ในคู่เงินของทองคำเราจะเห็นว่าทองคำนั้นทำการยกแนวโน้มเป็นเทรน ขาขึ้นนะครับเมื่อวานนี้เกิดการผันผวนหน่อยหนึ่ง จังหวะที่ลงมาสามารถลงมาทำ swing lower low ใหม่ได้นะครับ lower low ใหม่ได้ แล้วก็มีสัญญาณที่ เกิดการนะครับ เกิดการสัญญาณการซื้อกลับนะครับจะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ แต่เป็นแนวโน้มของเทรนในขาขึ้นที่เราได้ วางแผนไว้เมื่อวานนี้นะครับ ดังนั้นทองคำเราจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะทำ low ได้และขึ้นไปทำ high ใหม่ได้สำเร็จ ในตัวของทองคำเอง ดังนั้นวันนี้นะครับ เราจะ ทำการนะครับเทรด ซื้อขายในทองคำเนี่ยอยู่ในฝั่งขาขึ้นนะครับ อยู่ในฝั่งของ up trend ต่อ ก็คือเราจะรอจังหวะสัญญาณ buy จากตัวระบบของ Fusion ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวของทองคำนั้น ยังทำการพักเทรนไม่ลึกพอนะครับ ยังไม่ลึกพอเรารอนะครับ เรารอให้เกิดสัญญาณนั้นลงมาทดสอบตัวเส้น rainbow ก่อน หรือสามารถนะครับ สามารถลงมาทดสอบเส้น swing low นะครับ swing low ของตัวเขาเอง ให้เกิดสัญญาณวงกลมสีเขียวก่อนนะครับ เราก็จะมารอในส่วนของโมเมนตัมนะครับ ให้มีการเปลี่ยนนะครับจากแดงเป็นเขียวขึ้นมา จะได้รู้ว่ามีสัญญาณแรงซื้อกลับมาแล้ว แล้วเราก็จะมารอในส่วนของสัญญาณ confirm ว่ามีสัญญาณ confirm สีน้ำเงินไหม ถ้ามีสีน้ำเงินปรากฏมาในจังหวะ แท่งไหนนะครับ เราก็จะเกิดสัญญาณ buy ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะให้ทองคำนั้นขึ้นไปทำ swing high ใหม่ อีกหนึ่งรอบนะครับ ดังนั้นวันนี้จุด SL ที่สำคัญของทองคำนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคานี้นะครับที่ swing low นี้ swing low ที่ 1747.63 ดังนั้นวันนี้ทองคำจะต้องไม่ทำ swing low ที่ต่ำกว่า swing low นี้ลงมานะครับ เราถึงจะมองทองคำเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นต่อ ครับ สรุปนะครับตัวทองคำนั้นวันนี้เราดักสัญญาณ buy นะครับ ต่อมาเรามาดูในคู่เงินของ USD JPY USD JPY นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เมื่อวานนี้ไม่สามารถที่จะขึ้นไปทะลุแนวต้านสำคัญนะครับได้ และทำการสวิงลงมา วันนี้นะครับ แนวต้านสำคัญนั้น ด้วยที่ทำ swing high ที่ไม่ high ต่ำมากนะครับ แล้วเกิดการ overlap เข้าไปในกรอบเพราะนั้นเราจะให้ความสำคัญอยู่ 2 แนวของตัว USD JPY นะครับ ราคาแรกนั้นก็คือราคา SL ที่ 1 นะครับโอกาสตรงนี้นะครับที่จะเป็นแนวต้านสำคัญก็จะเป็นราคาที่ 111.296 นะครับ อีกแนวหนึ่งนั้นก็จะเป็นที่ 111.48 นะครับสองแนวนี้นะครับ ถ้าวันนี้ตัวของ USD JPY นั้นไม่สามารถหลุดราคา 2 ราคานี้ขึ้นไปได้นะครับ อย่างเช่นราคาแรกนี้หลุดแล้วมีสัญญาณกลับตัวมา เราก็อาจที่จะ <coughs> เปิดสัญญาณ sell ลงมาได้ แต่ถ้าหลุดราคา swing high ด้านบนนี้นะครับกรอบน้ำเงินด้านบนไปได้นะครับ เราอาจจะต้องโฟกัสนะครับใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่อาจจะเป็นฝั่ง buy แล้ว แต่ตอนนี้นะครับเรายังโฟกัสอยู่ในฝั่งสัญญาณฝั่งขา sell อยู่ ดังนั้นเราจะรอสัญญาณให้โมเมนตัมนั้นมีสัญญาณแรงขายกลับมา แล้วตัวของ confirm นั้นมีแท่ง histogram สีแดงเราจะเปิดสัญญาณ sell นะครับ เรามาดูคู่เงิน GBP USD ตัว GBP USD นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนมากครับเทรนชัดเจนมาก ดังนั้นเนี่ยจุดแนวโน้มนะครับ จุด SL ที่สำคัญของเรานั้นเราจะอยู่ที่ swing low นี้นะครับที่ราคา 1.3531 ดังนั้นตัวของ EUR ตัวของ GBP USD วันนี้จะต้องไม่ลงมาทำ swing low ที่ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้าจุดนี้นะครับ เราก็จะมองเป็นแนวโน้มในเทรนขาขึ้นต่อไป แต่ถ้าลงมาทำต่ำกว่าราคา swing low นี้เราจะต้องหยุดดูสัญญาณก่อนว่าตลาดจะทำอะไรต่อไปนะครับ วันนี้นั้นตัวของ GBP USD นั้นเรารอดักเล่นฝั่งสัญญาณ buy รอดูสัญญาณของตัว confirm ว่ามีแรงซื้อกลับขึ้นมาหรือยัง โดยที่รอให้เป็นแท่งเทียน histogram สีเขียว และรอสัญญาณตัว confirm นะครับ รอสัญญาณตัว confirm ให้กลับมาเป็นแท่ง histogram สีน้ำเงิน เราก็จะเข้าสัญญาณ buy ณจุดนั้นนะครับ เพราะนั้นตัว GBP USD นั้นเราเล่นฝั่ง buy นะครับ เรามาดูคู่เงินต่อมาก็คือคู่ของ EUR USD ตัว EUR USD นั้นเราจะสังเกตว่าเมื่อวานนี้ทำสัญญาณแนวโน้มเทรนขาขึ้นชัดเจนแล้วนะครับ ดังนั้นสัญญาณตัวแนวรับสำคัญนั้นจะอยู่ที่ราคา 1.1587 ตัวนี้นะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ที่วางตำแหน่งของ SL ดังนั้นตัวของ EUR USD นั้นจะต้องไม่ทำ swing low ที่ต่ำกว่าราคา swing low ก่อนหน้าชุดนี้ ดังนั้นตอนนี้นะครับเรารอสัญญาณตัวของโมเมนตัมนะครับ ให้มีแรงซื้อกลับมา แล้วรอสัญญาณของตัว confirm นั้นให้เป็นแท่ง histogram สีน้ำเงิน เราจะเข้าสัญญาณ buy ในคู่ของ EU นะครับ สรุปนะครับตัว Gold นั้นเราจะเล่นฝั่งขา buy นะครับ ตัว USD JPY เราเล่นฝั่งขา sell ตัว GBP USD เราเล่นฝั่งขา buy นะครับ ตัว EUR USD เราดักลงทุนฝั่งขา buy เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการวางแผนเทรดในระบบเทคนิคของตัว Fusion นะครับ